สวนจตุจักรเป็นหนึ่งในสี่สวนสาธารณะกลางกรุงที่กรุงเทพมหานครนั้นเปิดพื้นที่ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวนั้นเข้ามาใช้พื้นที่พักคอยเพื่อรอให้มั่นใจในความปลอดภัยก่อนที่จะกลับเข้าไปพักในที่พักอาศัยนะครับเราจึงได้เห็นบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับในพื้นที่สวนจตุจักรยังเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่เข้ามาใช้พื้นที่ภายในสวนนะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดๆณขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าภายในสวนจตุจักรณขณะนี้ก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่เดินทางเข้ามานั่งพักคอยพักรออยู่ภายในสวนนะครับบางส่วนนั้นมานั่งรอเพื่อที่จะให้รถภายนอกนั้นไม่ติดและก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับขณะที่บางส่วน ยังไม่มั่นใจในการเข้าไปพักอาศัยในที่อยู่อาศัยนะครับหลังจากช่วงบ่ายที่ผ่านมาเหตุแผ่นดินไหวทำให้อาคารสูงในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลายแห่งได้รับความเสียหายเราได้พูดคุยกับประชาชนที่อพยพเข้ามาในพื้นที่สวนจตุจักรในค่ำคืนนี้นะครับเธอเดินทางมาจากคอนโดย่านบางโพแถวแถวบางซื่อนะครับหลังจากที่คอนโดที่อยู่อาศัยเป็นประจำซึ่งอยู่บนชั้น สิบห้า ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับโดยมีการนำภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในคอนโดมาให้ผู้สื่อข่าวดูนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งฝ้ากระเบื้องหลุดล่อนรวมทั้งผนังของตัวตึกมีรอยแตกร้าวนี่ทำให้คืนนี้เธอไม่มั่นใจที่จะเข้าไปอยู่อาศัยต่อไปได้นะครับรวมทั้งนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมก็ยังไม่อนุญาตให้ผู้พักอาศัยเข้าไปพักคืนนี้เธอถึงคืนนี้เธอจึงต้องเดินทางมาที่สวนจตุจักรนะครับมารอเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังบ้านพักเพื่อนที่อยู่ในย่านลาดพร้าว
อันนี้ชั้นสิบกว่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของผู้ที่อพยพกันครับ
ในห้องนั่งเล่นร้าวตรงห้องน้ำฝ้ากระเบื้องอะไรเงี้ยหลุดแต่ว่าดูจากในกลุ่มคอนโดอ่ะบางชั้นคือน้ำรั่วแล้วก็เละเทะฝ้าไหลลงมาเออ ค่ะ
พอเห็นภาพแบบนั้นมันทำให้เราเป็น
ก็
กล้า
รู้สึก
เข้าไปอยู่
เออก็กังวลแล้วข่าวที่ตรงเออตรงตรงจตุจักรอ่ะอืมมันเลยทำให้แบบ กังวลอะเออณตอนนี้ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรให้เขาประเมินไปก่อนเดี๋ยวขอไปอยู่บ้านเพื่อนก่อนที่ไม่ได้ตึกสูงค่ะอืม
ในค่ำคืนนี้กรุงเทพมหากรุงเทพมหานครก็ได้มีการเตรียมการในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อพยพมาใช้พื้นที่สวนสาธารณะนะครับโดยมีการจัดตั้งพื้นที่ มีรถส่องสว่างเข้ามาให้ความสว่างเพิ่มมากขึ้นในสวนสาธารณะรวมทั้งจัดตั้ง บางจุดที่สามารถประชาชนเดินทางเข้ามาแล้วเอาเครื่องนอนเอาสิ่งอำนวยความสะดวกของตัวเองมาพักค้างแรมได้รวมทั้งมีการจัดเจ้าหน้าที่รปภ.เพิ่มเติมในการเข้ามารักษาความปลอดภัยเดินตรวจตาตลอดทั้งคืนคืนนี้นะครับรวมไปถึงมีการจัดรถสุขาเคลื่อนที่ในการเข้ามาอำนวยความสะดวกและก็ดูแลประชาชนที่อพยพเข้ามาใช้พื้นที่ของสวนจตุจักรในค่ำคืนนี้ก่อนที่จะมีความมั่นใจแล้วก็เดินทางกลับเข้าไปพักในที่พักอาศัยในวันพรุ่งนี้นะครับทั้งสองท่านครับต้องบอกว่าในค่ำคืนนี้ประชาชนหลายๆคนก็ยังคงไม่มั่นใจในการกลับเข้าไปพักอาศัยนะครับเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายจากโครงสร้างของอาคารที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบทำให้ในค่ำคืนนี้สวนจตุจักรแห่งนี้ก็จะเปิดไปตลอดทั้งคืนจากเดิมที่จะปิด ทุกคืนนั้นจะปิดในเวลา สี่ทุ่มนะครับแต่คืนนี้จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรองรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวครับ
ขอบคุณครับคุณนิติเทพครับ